กี้เป็นบล็อก
แม่คุณจะนอนข้างนอก คุณจะนอนตรงนี้เลย ไม่เห็นไหม เดี๋ยวคุณจะนอนแบบนี้
เอ้ ย ผมสู้ไม่ได้เลย เอ้ย เขาเก่งมากเลยครับเพเบคอน เบคอนแฮร์คนนี้ โอ้ยเนาะ ไม่เป็นไรนะครับ แค่ครั้งแรก โอ้ย โดนเดี๋ยวนี้ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามาล้างแค้น เฮ้ย คนนี้เป็นซีรีส์เหมือนกัน เออ มันมีคนห้าวนะครับ อ้าว อ้าว ตีผมอ่ะ